YouTuber ดังอย่างอีจินโฮค่ะเตรียมฟ้องปิดปากป้าของคิมแซรนก่อนเจอแม่สวนกลับหน้าหงายป้าปลอมแล้วมันหนักหัวใครค่ะเว็บไซต์ของเกาหลีนะคะรายงานว่าในขณะที่ YouTuber อีจินโฮค่ะได้ประกาศว่าเขาจะดำเนินคดีกับบุคคลที่บอกว่าเป็นป้าของคิมแซรนดาราสาวผู้ล่วงลับครอบครัวของเธอก็ได้เปิดเผยจุดยืนใหม่อีกครั้งแม่ของคิมแซรนนะคะกล่าวในแถลงการว่าอีจินโฮบอกว่าจะฟ้องบุคคลที่บอกว่าเป็นป้าโดยกล่าวว่าไม่มีใครเป็นคนแบบนั้นไม่มีใครแอบอ้างเป็นครอบครัวเราสำหรับเราเนี่ยเธอเป็นแค่ป้าของแซรนเท่านั้นถ้าเธอแอบอ้างจริงเราก็ควรจะฟ้องเธอฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้เธอยังบอกอีกนะคะบอกว่าคุณคิดว่าสาธารณชนจะลืมสิ่งที่คุณทำไปไหมหากคุณยังทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ป้าจริงหรือป้าปลอมมันมีปัญหาอะไร ซึ่งแม่ของแซรนนะคะอธิบายว่าฉันได้พบกับเธอตั้งแต่แซรนเนี่ยอายุได้หกขวบแซรนเป็นนักแสดงเด็กเราช่วยเหลือกันโดยผลัดกันทำงานบ้านและทำงานเป็นผู้จัดการให้ด้วยคอยเติมเต็มข้อบกพร่องของกันและกันนั่นคือวิธีที่ฉันเนี่ยแล้วก็ลูกๆเนี่ยมองเขาเป็นป้าจริงซึ่งทางลูกๆเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นป้าจริงคอยพึ่งพากันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาร่วมเกือบยี่สิบปีแม่เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับป้าแซรนว่าเมื่อฉันป่วยเธอจะวางทุกอย่างลงแล้ววิ่งมาหาฉันก่อนเมื่อฉันมีปัญหาเธอจะนอนดึกเพื่อฟังฉันบางครั้งเราก็มีความเห็นที่แตกต่างกันและทะเลาะกันเธอรับฟังเรื่องราวที่เด็กๆไม่สามารถเล่าให้แม่ฟังได้เหมือนเพื่อนหรือพี่สาวและเธอเนี่ยก็ยังเตรียมอาหารให้เด็กๆกับฉันนั่นไม่ใช่ครอบครัวอีกหรือแล้วเธอก็ถามว่าฉันต้องทำอะไรมากกว่านี้เพื่อที่จะให้ป้าเนี่ยเป็นป้าตัวจริงมันมีเงื่อนไขอะไรอื่นๆที่จำเป็นในการเป็นป้าตัวจริงหรือไม่นอกจากนี้ในช่วงสามปีที่ผ่านมามีคนแพร่ข่าวเท็จและแสดงความคิดเห็นเพื่ออยู่เคียงข้างแซรนบ้างไหมเมื่อเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่ใช่ใครอื่นนอกจากครอบครัวของเขาและป้าของเขาคนที่หยุดสิ่งที่เธอทำและอยู่เคียงข้างฉันมานานกว่าหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่แซรนเนี่ยจบชีวิตลงถ้าไม่ใช่ป้าแล้วเธอเป็นใครเธอยังบอกด้วยนะคะบอกว่าป้าปลอมที่อีจินโฮพูดถึงตอนนี้ก็เหมือนกับป้าตัวจริงของเราและเธอเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สื่อสารภายนอกทั้งหมดสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียอย่างเราและเธอกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องและในที่สุดนะคะแม่เนี่ยก็พูดเสียงดังขึ้นค่ะและบอกกับอีจินโฮว่าแค่ขอโทษเนี่ยมันไม่ได้ยากสิ่งที่แม่แซรนได้ขอร้องไปมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะแม่ถามว่าการขอโทษมันยากขนาดนั้นเลยเหรอฉันขอร้องเธอเนี่ยมันคือเรื่องยากๆขนาดนั้นเลยเหรอหยุดทำให้ความจริงคลุมเครือได้แล้วเธอไม่รู้หรือไงว่าสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงแต่เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นเป็นครั้งสุดท้ายต่างหากและบอกเลยว่ามันเจ็บปวดมากตั้งแต่เธอเสียชีวิตครอบครัวของคิมแซรนเนี่ยก็มีความขัดแย้งอยู่ตลอดสถาบันวิจัยกาโลซีโร่นะคะได้บอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับคิมซูฮยอนเมื่อสมัยยังสาวและแรงกดดันให้เธอจ่ายเงินคืนเจ็ดร้อยล้านวอน นอกจากนี้ครอบครัวของคิมแซรนค่ะได้ฟ้องอีจินโฮในวันที่ สิบเจ็ด ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ครอบครัวของคิมแซรนเนี่ยอธิบายว่าผู้ลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยได้รับความกดดันทางจิตใจอย่างหนักเนื่องมาจากวิดีโอของอีจินโฮในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ อีจินโฮได้ผลิตและโพสต์วิดีโอหลากหลายรายการบนช่อง YouTube ของเขาที่ชื่อว่า Entertainment President อีจินโฮ จากนั้นเนี่ยหลังจากคิมแซรนจบชีวิตลงก็ได้ตั้งค่าวิดีโอทั้งหมดเป็นส่วนตัวทันที จากนั้นในวันที่ สิบเก้า อีจินโฮก็อ้างอีกว่าคิมแซรนได้แต่งงานกับผู้ชายที่เธอพบในอดีตที่อเมริกา ซึ่งเธอก็ตั้งครรภ์และเอาออก โดยอีจินโฮบอกว่านี่คือข้อเท็จจริงที่ครอบครัวของผู้สูญเสียกำลังปกปิด อย่างไรก็ตามครอบครัวของคิมแซรนอ้างว่าพวกเขาไม่ทราบเรื่องการแต่งงานหรือการเอาเด็กออกของคิมแซรนโดยการโรซีโร่ซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวคิมแซรนได้รายงานว่าครอบครัวผู้สูญเสียกล่าวว่าพวกเราไม่เคยได้ยินว่าแซรนเนี่ยแต่งงานเลยและไม่รู้ด้วยซ้ำพวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้พวกเขาร้องไห้และพูดว่าพวกเขาต้องปฏิบัติกับลูกสาวของเราแบบนี้จริงๆหรออย่างไรก็ตามอีจินโฮเนี่ยก็ยังเปิดเผยข้อมูลเท็จเพิ่มเติมโดยอ้างว่าคนที่แพร่กระจายข้อมูลเท็จเกี่ยวกับฉันมากที่สุดก็คือป้าปลอมของคิมแซรนและก็ยังอ้างว่าสามีของคิมแซรนเนี่ยเป็นสาเหตุของการจบชีวิตของคิมแซรนด้วยค่ะ